สวัสดีค่ะ แนะนำตัวเองหน่อยค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อประภานิชวรกิจเจริญผล อายุ 15 ปี กำลังศึกษาอยู่ชั้นม.3 ค่ะ
วันนี้หนูมาทำอะไรคะ
มาสแกนลายนิ้วมือที่ NST ค่ะ
สแกนลายนิ้วมือเขาทำกันยังไงคะ
เขาก็จะสแกน 10 นิ้วมือซ้ายกับมือขวาค่ะ แล้วก็วัดมุมลายเส้นที่ฝ่ามือสองข้างค่ะ
หลังจากสแกนแล้วจะทราบผลสแกนทันทีเลยไหมคะ
ยังไม่ทราบค่ะ เพราะว่าต้องรออีกอาทิตย์หนึ่งค่ะ รอให้นักวิเคราะห์มาวิเคราะห์ ก่อนค่ะ แล้วก็จะมีผลอันนี้มาด้วยค่ะ
อันนี้คืออะไรคะ
อันนี้คือผลที่นักวิเคราะห์เขาจะนักวิเคราะห์มาว่า เรามีลักษณะอย่างไร นิสัยอย่างไร มีจุดเด่นจุดด้อยอย่างไร ควรปรับปรุงพัฒนาอย่างไรค่ะ
แล้วหนูคิดว่าการวิเคราะห์เนี่ยมีประโยชน์กับหนูยังไงคะ
ก็ หนูม.3 ใช่ไหมคะ หนูต้องไปต่อม.4 ค่ะ แล้วม.4 ต้องเลือกว่าสายวิทย์หรือว่าสายศิลป์ค่ะ ก็พอมาสแกนนี้ก็อ๋อได้รู้แล้วว่าตัวเองควรอยู่สายไหนค่ะ
แล้วหลังจากที่นักวิเคราะห์วิเคราะห์หนูแล้วหนูรู้สึกอย่างไรบ้างคะ
รู้สึกเข้าใจตัวเองค่ะ แล้วก็ เข้าใจว่าเราได้ด้านนี้ ไม่ได้ด้านนี้ ด้านนี้ควรพัฒนามากขึ้น ด้านด้อยก็ควรที่จะปรับปรุงพัฒนาให้ไปรอดอะค่ะ
อือฮึหนูอยากจะฝากอะไรถึงคนผู้ชมไหมคะ
อยากให้ทุกคนมา สแกนลายนิ้วมือกันเยอะๆนะคะ ก็ ลงทุนครั้งหนึ่งก็ได้รู้ตัวเองตลอดชีวิตเลยค่ะ
โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ